เสียงเกมเบายัง
มาแล้ว
เพิ่มเสียงเลย
อุปกรณ์มึงก็น่าจะเข้าใจง่ายๆมึงกด J ขึ้นมามึงเห็นปะแล้วกดไปที่ evidence อ่ะ นั่นคือ แล้ว evidence ตรงหลักฐานมันจะเป็นหลักฐานทั้งหมดอ่ะ EMF
เออ
มึงจะหาได้จาก EMF ถ้ามันขึ้น5เนี่ยอันเนี้ยลองเอาไปถือเนี่ย ถ้ามันขึ้น5ก็คือถือว่าติ๊กเป็นหลักฐาน EMF level 5 เลย ส่วน Ultraviolet ก็คือพวกรอยเท้ารอยมือใช้เป็นไอ้แท่งเนี้ยกดคลิกขวาใช้นะ กด E เพื่อเก็บขึ้นมา ดูสิแม่มีอะไร สามารถตั้งกล้องได้ด้วยนะเพื่อนแล้วก็ไปดูในรถอะ กด F จะเป็นการตั้งกล้อง ไม่เจอ ghost orb เลยเหรอ
ไม่เห็นมีเลย
กูลอง talk with me ดิ talk to me เฮ้ยเสียงอะไร Where are you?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 
<laughs>
<laughs> เอ้ย
ให้หลบก่อน
เอา glow stick มาดูดิ
เออนะ
มึงมาสับของอ่ะมันมีเครื่องวัดเสียงอยู่อ่ะ เสียง
โอ้สติ๊ก
มากกว่า1เดซิเบล
โอ้ทำไมมันเหนื่อยง่ายยังอะ
เหมือนจะห้องนี้ว่ะตรงนี้เพื่อนเหมือนจะตรงนี้ น่าจะใช่นะตรงเนี้ยลองดูดิ เดี๋ยว spirit box มานะ
เออ เอ้ยทำไมตรงนี้มีควันอะควันอะไรบางอย่าง
ไหนควัน
คือ ควันควันออกปากตรงนี้คือตรงนี้เหรอ
แสดงว่าหนาวหรือเปล่ามึงไปเอาเทอร์โมมิเตอร์มาหน่อยเอ้ย
เออ
spirit box spirit box มันตอบ spirit box กู
โอ้
ติ๊กเลย spirit box ติ๊กกากบาทแต่กูเปิดทิ้งไว้ให้มันคุยกับกูอะ Talk to me แต่เหมือนจะไม่มี ghost orb นะ เดี๋ยวกูตั้งกล้องไว้ไอ้นี่แล้วกัน อันไหนคือทางกล้องวะ โอเค เอาอุณหภูมิมาวัดเร็วกัน เย็นไหมเพื่อน
ใช้ไงวะ
กดคลิกขวาค้าง ลองเปิดอันนี้ไว้
โอ้ โอ้ย4 องศา สอง
ศูนย์
2.7
ถึงศูนย์ไหม
สี่ตรงนี้เนี่ยแหละ
มันจะ freezing แล้ว ลองติ๊ก freezing ไป กูไม่แน่ใจว่า freezing ต้องเท่าไหร่ เดี๋ยวกูดูในรถก่อนว่ามี
เออเออ
ghost orb ไหม ดูกล้องที่กูตั้งไว้ ไหนดูสิ โอ้ทำไมกล้องมันเอียงอะ <laughs>
ไม่เนี่ย
เออไหนลองหันดูหัน มันจะไม่มีว่ะ Ghost Orb ไม่มีว่ะ ไม่มี Ghost Orb โอเค ก็ Ghost Orb ไม่มีก็ตัดทิ้ง DOTS ตัดทิ้ง อันนี้เหลือ EMF 5 Ultraviolet Ghost Writing
เออ
ก็เอากล้องไปด้วย
ไปกับพี่
เพื่อเจอหิน
แม่งมา
ไหนไหน
อ้าวกูตาย
เอาใช่เหรออ้าวไปแล้ว อ้าวชิบหาย freezing โอเค freezing แน่นอน แต่มันไม่ขึ้นนะดิ กูว่า Ghost Writing เนี่ยแหละ ไป น่าจะโมลอยเพื่อน ตอบโมลอยเลย
<laughs> กูไปแล้วเนี่ย
เออ มึงตอบได้ มึงตอบได้ ตายแล้วยังตอบได้อยู่ ตอบโมลอยเลย
เออ
อ้ามั่ว
<laughs>
ใช่
0 บาท
ครับ
ไปใช้ <laughs>
เปิดแล้วนะ จริงๆอันนี้มันแม่นกว่าเนี่ย ว่าไอ้เดซิเบลอันเนี้ย เพราะแบบถ้ามันมีการขยับเคลื่อนที่ของเสียงแม่งจะได้ยินเลย โอเค ถ้าเป็นของมึงมันจะไม่ขึ้น แต่ถ้าเป็นของผีมันจะขึ้น ผมนึกว่าแม่งมึงทำอะไร โอ้โอ้เมื่อกี้มันขึ้น โอ้ แถวนี้ แถวนี้
เออ
แถวนี้ เอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แหละ ห้องนี้ ห้องนี้หรือเปล่า ไหนมึงเอาอุณหภูมิมาปะเพื่อน
ไม่ได้เอามา
เอาอีสัตว์
<laughs>
เฮ้ย เหมือนจะห้องนี้นะ เนี่ยห้องนี้แหละเพื่อน ห้องนั่งเล่นตรงนี้อ่ะ เอ๊ะ หรือว่าข้างบนวะ ไม่ใช่อ่ะ ห้องนี้เหรอ กูว่าผีไม่อยู่ห้องแคบขนาดนี้หรอก น่าจะห้องตรงโถงกลางนั่นแหละ ห้องนั่งเล่นตรงนั้น เอ๊ะ ห้องนี้
แต่มัน22เลยนะตรงเนี้ย22 องศา
หรือว่าข้างบนวะ ลอง ดูข้างบนดิ เอ้ย นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ แถวนี้มีเสียงเงี้ย ฝั่งไหนวะ เนี่ยมันมาจากฝั่งเนี้ย คือมันมาจากตรงเนี้ยเนี่ยเสียงอะ เสียงมันเกิดขึ้นจากข้างหน้ากูอะ ห้องนี้เหรอ ลองดูดิ
อ่าไม่ใช่
นี่มันมาจากแถวเนี้ย นั่นอะทะลุกำแพงไปอีกอะหรือเปล่า เท่าไหร่เพื่อน
21
โอ้ หรือว่าเป็นเพราะมันได้ยินเสียงพัดลม ไม่ใช่
เฮ้ยอันนี้13อ่ะห้องน้ำอ่ะ
13เหรอไหน
13 13 14นี่นี่
โอ้ยตรงนี้ก็มีเอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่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 เอากล้องมาถ่ายเร็วเอากล้องมาถ่ายอย่าเพิ่งเก็บนะเอากล้องมาถ่าย
เราจะดู
เอ้ยถ่ายเนี่ย
อ่า
ถ่ายเหี้ยเนี่ยให้มึงดูกดดูดิมึงกด
อ่า
J ไปที่ photo อ่ะ
เฮ้ย เฮ้
แม่งได้ 3ดาวได้ยังไงวะ
ยสว่าง
เอาไป มันใช่ห้องนี้เหรอ
อันนั้นมัน11เลยนะ
แต่ เสียงมันยังเกิดขึ้นอยู่เลยอะ ว่ามันเป็นห้องใกล้ๆหรือเปล่า ไม่
เฮ้ยห้องนี้แหละแม่ง2 องศา
ใช่เหรอห้องนี้เหรอ
ใช่ใช่
ดูไปเรื่อยๆเผื่อมัน drop มากกว่านี้เดี๋ยวกูตั้งกล้องไว้ ปึ๊บ เชี่ยมันจะตั้งยังไงให้มันไอ้นี่วะ ก็ไปเอา motion sensor ดีกว่าเพื่อน ดักอันนี้สักอันหนึ่ง เฮ้ยไปไหนแล้ววะ motion sensor กูเอาไอ้เหี้ย
เออ
เอา motion กูหาย อ้าว อ้าวอ้าว
<laughs> เหี้ยอะไร
ลอง กลางเลย โอ้ มันกระพริบกูกลัว โอ้นี่ไอ้เหี้ย motion sensor อยู่นี่ กูลองปิดไฟอยู่คนเดียวนะลองถามมันดิ Where are you โอ้ โอ้ยน้ำไหลน้ำแดง มันไม่ตอบ Spirit Box กูอะ น่าจะไม่ใช่หรือเปล่า <laughs> เอ้ยผีหลอกผีหลอกกู
<laughs>
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ออกมาเร็วออกมาเร็ว <chuckles>
เสียงมันน่ากลัวมากเลยข้างในอ่ะ ไฟอยู่ไหนวะ
โอ้ยเหี้ยปวดตัวไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ยมันเด้งหนังสือด้วย
อยากนอนแล้วอ่ะ <chuckles>
เหลืออะไรอะตอนเนี้ย อัลต้าไวเลตอะมึงดูดิ ลองดูนี่มีรอยมือรอยตีนไหม
เออ โอ้โหขังทำไม
เดี๋ยวกูดูกล้องในหัวไงเป็นพี่ป๋อง
อุ้ยแม่งน่ากลัว
ทำไมกูดูกล้องบนหัวมึงไม่ได้วะ
เออไปดีกว่ากลัวกลัว
ไปไหนไปไหน
<chuckles> เดินออกมาแล้วกลัว
<laughs>
แม่งน่ากลัวมากเลยเสียงโคตรเหี้ย
ในกล้องมันไม่มี ghost orb นะ
กลัว
เหมือนจะไม่ <laughs> แล้วมึงติดเซ็นเซอร์เคี้ยตรงนั้นวะ เอ้ยมี
<chuckles>
ghost orb มี ghost orb เจอละ ghost orb ghost orb
เผื่อมันโผล่มากลางห้องอะ
มี ghost orb เหลือโอบาเก้กับไลจูเพื่อน
<chuckles> โอ้โอบักเก้เนี่ย ชื่อพันเนียกูบอกเลย
โอเค ตอนนี้ที่เหลือก็รอขึ้น DOTS DOTS อุ้ยอุ้ย มึงเดินผ่านหรือมันเดินผ่านอ่ะมึงโอเค ตอนนี้เหลือ DOTS กับ Violet
เออ มันล่าแล้วมันล่ามันล่า
เหลือ DOTS กับ Violet เพื่อนมันล่าใช่ปะเดี๋ยวกูเอากล้องไปถ่าย
เออใช่กูยืนอยู่หน้าบ้านเลยนะเนี่ย
เหลือ DOTS
เออ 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 มาเด้
ไหนไหนมันอยู่ไหนอะ
ไปไหนไม่รู้แล้วอะมันโผล่มาแป๊บหนึ่งอะ
ขอถ่ายรูปหน่อย ขอกูถ่ายหน่อย เฮ้ยมันขึ้นห้าไม่หยุดเลยอะ นี่เหลือโอบาเก้กับ DOTS อะเพื่อน
เออน่าจะโคโลวาเก้นะ
กูถ่ายES5แม่งเลย
<laughs>
ดูผีหลอก <laughs> กูอยากเจอผีอ่ะมาดิกูปิดไฟให้เลยมา ขอถ่ายรูปหน่อยเร็ว ไอ้ผี เปิดประตูเลย เปิดประตู ถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยไอ้ผี เร็วขอถ่ายรูปหน่อย ทำไมมันขึ้นไม่ขึ้นดอทวะ ทำอะไรอ่ะ โอ้ยมีคนเดินผ่าน โอ้ยถ่ายรูปเลยมีคนเดินผ่านกูเดินเองเฮียกูถ่ายรายงานเลย
เออ <laughs>
เออเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยตะกี้อะไรวะเนี่ย
มันขึ้นเองป่ะมึงลองปิดไฟดิปิดไฟฉายดิเพื่อนเอ้ย เฮ้ย
โอ้
โอ้ ไอโอ้ไอนั่นอยู่ไหนอะอัลต้าไวเลตอะไปดูตรงประตูให้หน่อยเพื่อน
มีกูมี
นี่ตรงประตูอะมีรอยมือไหม ไม่มีอะน่าจะ DOTS แล้วแหละไป DOTS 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 กูว่า DOTS แหละ ต้องเป็นไลจูอะ
ไรจู ทำไมตัวกูไม่มีเงาอ่ะ
ตอบไรจูยังเหมือนกูก็ไม่มีเงาเพื่อนกูมีแค่ตรงมือ
เออไรจู
ตอบไรจูเลย เหลืออะไร เอ้ยมันมี quest นั่นด้วยเผชิญหน้ากับผีด้วย crucifix อะไม้กางเขนอะ
<laughs> ไปดิ
เอาป่ะไปถือกันคนละอันเลย
แต่ไรจูมันผีญี่ปุ่นนะมันจะกลัวเหรอ
จะรู้ไหมอะ เอาแม่งดิ ไม้กลางดีพวกกูมาแล้วอ่ะ ปิดไฟให้แม่งมาล่าเลยเฮ้ยกูเอากล้องมาด้วยใช่ไหมโอเค เข้ามาเลย ไอ้ไลจู โอ้แม่งอาบน้ำ
โอ้ยอาบน้ำอาบน้
<laughs> ไลจูอาบน้ำ เข้ามาเลยไอ้ไลจูเอามันอยู่ตรงคิ้วกว้างดีกว่าไอ้เหี้ย โอ้มาแล้วมันมาแล้ว
ำมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ไลจูมันอยู่ไหนวะ
กับตาผีไหมด้วยซ้
แต่จริงแกก็เข้ามาไลจู ไหนวะไอ้เหี้ย มึงอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> แม่งเดินติดอยู่อ่ะ
ไปดูดิเอาเหี้ยไปแล้วไอ้สัตว์
อ้าว
มึงไปไหนวะไอ้สัตว์เอาแมวออกก่อน ขอถ่ายรูปหน่อยไลจู <laughs> ไลจูแม่งมีอุปกรณ์เต็มห้องเลย
<laughs> เอ้ยดูรู้ใจดิ รู้ใจอยู่ใน
ไลจู เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้ว
ไลจู ไลจู วิ่งไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไลจู
โอ้ยไรจูท้ายแล้วท้ายไรจูเอ้าตาย
ไลจูไลจู เฮีย
<laughs> เออ
อะไรจูไลจู แม่งเอาเพื่อนกูไปแล้วไลจู ไลจูแม่งคานมาเลยเมื่อกี้ แม่งถ่ายไม่ติดด้วย
ว่าแล้วแม่งต้องไม่กลัว แม่งไม่กลัว crucifix แน่เลยชื่อแม่งญี่ปุ่นเกินไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ค่าสติบิ๊กแดดดี้ 34%
กูไปแล้วตอบไลจูยังเพื่อน
ตอบ ดูก่อนดูก่อน
ไปแล้ว
ตอบแล้วตอบแล้ว ชื่อแม่งญี่ปุ่นน่ะ ไอ้เหี้ย ไม่กลัวไม้กางเขนไอ้เหี้ย
ไม่ถูก แม่งมาอย่างน่ากลัวนะแม่งคานมาก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะกันวันนี้อาจจะไม่ได้อะไรฮาไปมากเพราะว่ากันมันไม่สบายนะแล้วเจอคลิปหน้าแล้วเจอกันนะจ๊ะนายจ้า